เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ วันนี้กับรอบค่ำครับเรามากันที่ข่าวแรกกับรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ที่ได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดได้ปักป้ายขายเจดอนซานโชเอาไว้ที่ราคาประมาณ 40-50 ล้านปอนด์ในตลาดรอบซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับที่ทางกองทัพปีศาจแดงนะก็หวังว่าจะถอนทุนหลังจากซื้อมาเมื่อ 3 ปีก่อนจากดอร์ทมุนด์ถึง 73 ล้านปอนด์แต่ทว่าเจ้าตัวน่ะกลับไม่สามารถแสดงผลงานได้ตามที่คาดหวังไว้เลยในขณะที่ฝั่งดอร์ทมุนด์ซึ่งยืมตัวเจดอนซานโชกลับไปเล่นอีกครั้งนั้นก็ยอมรับไปแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องยากที่พวกเขาน่ะจะดึงปีกรายนี้กลับมาเล่นแบบถาวรเนื่องจากว่าติดเรื่องของค่าตัวที่พวกเขาน่ะจ่ายไม่ไหวอย่างไรก็ตามครับในช่วงซัมเมอร์นี้ทางแมนยูไนเต็ดเองก็จะรอดูข้อเสนอจากหลายๆทีมก่อนแล้วค่อยตัดสินใจซึ่งสุดท้ายถ้าปล่อยจริงราคาก็อาจจะลดลงมาจากที่ตั้งเอาไว้ด้วยครับรายงานต่อมาครับมากันที่เดลี่สตาร์สื่ออังกฤษที่ได้ออกมาเผยว่าอัลนาเซอร์ทีมดังในซาอุดิอาระเบียต้องการจะดึงตัวราฟาเอลวารานเข้าไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างมากเลยครับและก็พร้อมจะจัดหนักด้วยการเปย์ค่าเหนื่อยก้อนโตถึง 50 ล้านปอนด์ต่อปีหรือคือตกสัปดาห์ละ 1 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวครับด้วยกับข้อเสนอดังกล่าวนะครับพวกเขานะก็มั่นใจว่าก็น่าจะเพียงพอแล้วที่ทำให้ตัวราฟาเอลวารานนะไม่ต้องคิดเยอะในการย้ายไปร่วมทีมที่ซาอุดิอาระเบียครับ รายงานต่อมาครับกับข่าวความสนใจของกาลาตาสรายทีมในตุรกีที่อยากได้ตัวคริสเตียนเอริกเซนไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวซึ่งตอนนี้ล่าสุดนะครับก็มีอัปเดตออกมาว่าตัวนักเตะก็คือคริสเตียนเอริกเซนเอ็นเอียงว่าอาจจะตอบตกลงในการย้ายไปเล่นแบบยืมตัวที่ตุรกีในช่วงครึ่งซีซั่นหลังนี้ครับหลังจากตอนนี้เขาก็เป็นตัวสำรองของทีมแบบ 100% แล้วและก็เป็นตัวสำรองไม่ถูกใช้งานมา 3 เกมติดแล้วด้วยเช่นกันครับซึ่งการย้ายทีมตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาทุกอย่างก็น่าจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวนักเตะเองแล้วครับรายงานต่อมาครับจาก Daily Mail อีกสื่อของอังกฤษโดยจากรายงานระบุว่าถึงแม้ความคิดแรกของ Ineos คือต้องการจะนำเมสันกรีนวูดกลับมาสู่ทีมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงหลังเขาหมดสัญญายืมตัวกับเกตาเฟสสโมสรในสเปนแต่พวกเขานะครับก็รู้ดีว่ามันจะเป็นเรื่องยากไม่น้อยที่ต้องทำอะไรต่อต้านกระแสสังคมโดยเฉพาะนี่คือสโมสรระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแล้วดังนั้นกับความคิดสุดท้ายของพวกเขานะครับคือตัดสินใจปล่อยนักเตะออกจากทีมด้วยการตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ประมาณ 80 ล้านปอนด์ซึ่งนี่อาจจะเป็นตัวเลขที่สูงมากแต่ด้วยคุณภาพและก็อายุของนักเตะทาง Ineos ก็มั่นใจว่าจะสามารถหาทีมที่ทำข้อตกลงกับเมสันกรีนวูดได้อย่างแน่นอนครับรายงานต่อมายังอยู่กับ Daily Mail นะครับมากันที่ข่าวลือร่วมกับจารัดแบรนเวดกองหลังอนาคตไกลของเอเวอร์ตันกันบ้างด้วยจากรายงานเผยว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดคือทีมเต็งหนึ่งที่มีโอกาสจะคว้าตัวกองหลังวัย 21 ปีรายนี้ไปร่วมทีมมากที่สุดแล้วและอาจจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เลยครับเรามาต่อกันที่ทัศนะของรอยคีนอดีตยอดกัปตันของแมนยูไนเต็ดเรากันนะครับโดยคีนได้ออกมาระบุว่าตอนนี้อนาคตของเอริค เทนฮากในทัพปีศาจแดงก็ยังคงอยู่ในความไม่แน่นอนอยู่ดีครับถึงแม้ว่าผลงานตอนนี้เริ่มจะดีขึ้นมาบ้างแล้วเมื่อนักเตะตัวหลักทยอยหายเจ็บกลับมาและเขาก็เชื่อว่าอนาคตของกุนซือรายนี้คงต้องไปว่ากันหลังจากจบซีซั่นนี้ว่าจะได้ไปต่อกับทีมหรือไม่ครับโดยรอยคีนได้แสดงทัศนะถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่า มันอาจจะเป็นคำพูดที่ดูรุนแรงไปนะกับคำว่าอยู่ระหว่างพิจารณา เพราะว่ากุนซือส่วนใหญ่ก็อยู่ภายใต้ความกดดันทั้งนั้น แต่เมื่อคุณเป็นกุนซือของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความกดดันน่ะมันจะเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่าตัวเลยล่ะ เขากำลังอยู่ในระหว่างพิจารณาของบอร์ดหรือเปล่า ผมคิดว่าใช่นะ เขาจะอยู่ในจุดนั้นจนกว่าจะจบซีซั่นนี้แหละ และยิ่งถ้าเขาไม่ได้แชมป์ FA ครับหรือว่าพาทีมไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าได้นะผมคิดว่าความกดดันจะเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่าตัวแน่นอน จากนั้นครับรอยคีนก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อโดยได้กล่าวชม 2 ดาวรุ่งของทีมอย่างรัสมุสฮอยลุนที่เริ่มเข้ากับทีมได้แล้ว และก็อาเลฮันโดกานาโชที่โยกไปเล่นทางฝั่งขวา แต่ก็ยังมีประสิทธิภาพ ไม่ต่างจากการยืนฝั่งถนัดก็คือริมเส้นฝั่งซ้ายเลยครับ โดยรอยคีนได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดทำได้ดีมากนะในเกมกับเวสต์แฮม แมนยูไนเต็ดเนี่ยเร็วกว่าทีมเยือน 1 จังหวะอยู่เสมอ เข้าถึงบอลก่อน และก็ฉลาดที่จะทำอะไรมากกว่าด้วย นักเตะอย่างรัสมุสฮอยลุนดูเหมือนว่าเขากำลังอยู่ในความมั่นใจ ดูจากการยิงประตูของเขาสิ นั่นคือโอกาสแรกของเขาเลยนะในเกม และเขาก็ทำมันได้ทันทีด้วย เป็นการจบสกอร์ที่เฉียบขาดและบอกถึงความมั่นใจของเขาในเวลานี้ด้วยอเลฮันโดกานาโชเองก็ทำให้ผมดูเกมนี้แล้วมีความสุข เขาพร้อมท้าดวลกับคู่แข่งและด้วยวัยขนาดนี้ เขายังมีอะไรให้พัฒนาอีกเยอะเลยล่ะ ซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะได้เห็นเขาดีกว่านี้อย่างแน่นอน ส่วนเกมกับเวสต์แฮมเนี่ยผมคิดว่ามันจบตั้งแต่แมนยูไนเต็ดได้ประตูที่ 2 แล้ว และประตูที่ 3 ก็ปิดเกมไปเลย ประตูนั้นคาวินฟิลิปช้ามาก และเขาก็เสียบอลให้กับสกอตแม็กโทมิเนซึ่งเราต้องชมเขาด้วยนะ เขาทำได้ดีจริงๆในจังหวะนั้นผ่านบอลได้เยี่ยมด้วย และก็จบที่กานาโชตอนนี้แมนยูไนเต็ดกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดี และก็ดูเต็มไปด้วยความมั่นใจดุดัน และก็สามารถจบเกมได้ มาต่อกันที่ทัศนะของริโอเฟอร์ดินานด์กันนะครับ โดยเขาได้ออกมาระบุว่ารู้สึกกังวลกับอาการบาดเจ็บอีกครั้งของลิซันโดรมาร์ติเนสซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อทีมในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้ได้ครับ หลังจากเห็นได้ชัดว่าในช่วง 2-3 เกมที่ลิชาอยู่ในสนามนั้น ทั้งเรื่องเกมรับวินัยและก็การออกบอลจากแดนหลังสู่แดนกลางทำได้อย่างไหลลื่นมาก ซึ่งจุดนี้แมนยูไนเต็ดเคยมีปัญหาในช่วงที่ขาดมาร์ติเนสไป และการบาดเจ็บอีกครั้งนี้รอบนี้ก็อาจจะส่งผลต่อเกมการเล่นของทีมอีกก็เป็นได้ครับโดยริโอเฟอร์ดินานด์ได้แสดงทัศนะเอาไว้ผ่านทางรายการ White with Five ทาง YouTube ของเจ้าตัวว่า เขาได้รับบาดเจ็บอีกครั้งในเกมกับเวสต์แฮมอย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละ เขาจับไปที่เข่า ผมเห็นเหมือนว่ามันจะบิดเล็กน้อย และดูเหมือนว่าจะเป็นที่เอ็นด้วยนะ เขาพยายามที่จะเล่นต่อแล้ว จากนั้นก็บอกว่าไม่ไหวแล้ว เขาไม่ไหวแล้ว ซึ่งกับในเคสนี้นะ ถ้าหากว่าเขาต้องหายไปจริงนี่คือเรื่องเสียหายของทีมเลยล่ะ คุณสามารถมองเห็นได้ว่าเขากับลุคชอตรงฝั่งซ้ายเมื่อทั้งคู่ลงเล่นร่วมกัน พวกเขาดูยอดเยี่ยมมาก พวกเขาดูมีความมั่นใจ พวกเขาดูนิ่งมากเมื่อได้ครองบอลสองคนนั้นทำได้ดีมากในแง่ของการตั้งเกมรุก และโดยปกติแล้วบอลจะมาขึ้นจากฝั่งซ้ายนี่แหละเป็นหลัก อย่างประตูแรกในเกมกับเวสต์แฮมคุณจะเห็นว่าเขาดันขึ้นมาและเคิร์ตซูมาก็โหม่งบอล จากนั้นก็เป็นคาเซมิโร่ตัดบอลและเราก็ได้ประตูแรกจากตรงนั้นแหละ แต่นั่นก็เป็นเพราะมาร์ติเนสดันขึ้นมานะและเขาก็ผ่านบอลอย่างทรงพลังไปตรงจุดนั้น ดังนั้นมันคงจะเป็นเรื่องน่าผิดหวังเลยล่ะหากเขาต้องเจ็บอีกครั้ง และเราเผชิญอาการบาดเจ็บมามากมาย และเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่หายไปพักใหญ่เลยล่ะ ซึ่งสำหรับผมก็มองว่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในทีมของเราในเวลานี้แล้ว เรามาปิดท้ายกันที่ทัศนะของเอ็นไรท์ตำนานกองหน้าอาร์เซนอลกันนะครับ โดยเขาได้ออกมาชมอเลฮันโดกานาโช ว่าเป็นนักเตะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ กล้าเล่น กล้าเสี่ยง แต่ว่ามันก็ยังมีจุดที่ต้องแก้ไขอีกบานเลยครับ โดยเฉพาะกับเรื่องของการตัดสินใจ ที่เขามองว่ายังคงทำอะไรเดิมๆ ผิดซ้ำไปซ้ำมา จังหวะจ่ายดันยิง จังหวะควรยิงดันเลือกจ่ายเรียนไรท์นะครับได้แสดงทัศนะถึงประเด็นนี้ว่ามีหลายคนพูดกันถึงเรื่อง Impact ของเขาในสนาม แต่ผมค้นพบว่าเวลาที่เขาเล่นน่ะ เขาทำในสิ่งเดิมๆอยู่ตลอดเวลาเลย เขาพยายามเลี้ยงกินตัวคู่แข่ง เขาเลือกที่จะยิงในจังหวะที่บางครั้งผมคิดว่าเขาควรจะจ่ายบอลด้วยซ้ำ แต่อย่างในเกมกับเวสต์แฮมที่ผ่านมาผมคิดว่าเวสต์แฮมมอบเวลาและก็พื้นที่ให้กับแมนยูไนเต็ดเยอะมากเกินไป พวกเขาสร้างความผิดพลาดมากมายเลยล่ะบางครั้งกองหลังควรจะตามประกบไปให้ถึงสุดเส้น พอเขาลากตัดเข้ามาคุณก็ต้องป้องกันลูกยิงเอาไว้ให้ได้ และกับจังหวะที่อเลฮันโด กานาโชทำประตูมันเป็นลูกฉลับ ซึ่งก็มีโชคอยู่บ้างแหละ และผมก็คิดว่ากองหลังของเวสต์แฮมปล่อยให้เขาเจอกับงานที่ง่ายเกินไป ด้วยความเคารพต่ออเลฮันโด กานาโชนะ เขาเป็นนักเตะที่มีความมั่นใจสูงมากๆ เขามีความเร็วและก็คอยหาโอกาสยิงประตูอยู่ตลอด กับโครงสร้างของแมนยูไนเต็ดในเวลานี้ ผมคิดว่าพวกเขาน่ะมีโอกาสจะกลายเป็นทีมที่อันตรายอย่างมากในอนาคตได้เลยล่ะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม